ถ้ารวมกันแล้วมันเกินเจ็ดหลักแล้ว
มันเกินแล้วนี่
จากที่นี่เราได้เป็นหลักล้านไปแล้ว
ถูกรางวัลที่สามเบิร์ดเฮลั่นบ้าน เพราะไม่เคยถูกมาก่อนก็ไม่รู้ว่าดวงดีไง
ถ้าให้จริง ๆ อ่ะ ก็เผอิญได้ห้าใบ
ฮะ
ก็เลยต้องมา ก็บอกว่าเดี๋ยวเอาหนังกระติกมาให้ค่ะ
<giggles> ก็ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว มีความสุขนะ <laughs> อะ
จ้า จ้าจ้า อยากให้ทุกคนมีความสุขแบบนี้เหมือนกัน
มาจากพิจิตรค่ะ
พิจิตร โอ้โฮ พิจิตรเลยเหรอ?
สี่งวดติดก็คือมันจะไม่ได้มากแต่ว่ามันช่วยเราได้ บังเอิญโชคดีมีจริงค่ะ
มีครั้งหนึ่งแฟนเนี่ยเขากำลังดูมือถืออยู่ครับแล้วก็มีรูปของเจ้าสัวเฮงก็เห็นเลขที่อยู่ข้างบนยันครับอยู่ตรงนั้นแล้วก็มองแล้วก็ดูว่าเป็นเลขก็ได้ไปหลายแสนอยู่เหมือนกัน
หลายแสน
ครั้งที่สองก็ก็ได้เยอะอีกเหมือนกัน
ถ้ารวมกันแล้วมันเกินเจ็ดหลักแล้ว
มันเกินแล้วนี่
เกินแล้วเกินแล้วครับจากที่นี่เราได้เป็นหลักล้านไปแล้วคือ
ใช่ อันเนี้ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ
มันเป็นเรื่องราวความเชื่อนะครับก็เป็นส่วนบุคคลอยากเชิญชวนทุกคนมานะครับลองมากราบมาไหว้นะครับก็ถ้าสมมติได้แล้วก็มาให้ท่านน่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเยอะๆสำหรับบุคคลที่อยากมากราบไหว้มาขอนะครับเพื่อให้ตัวเองดีขึ้นหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินนะครับที่สำคัญ
อืม อืม ค่อยมา อื ม ๆ ๆ
อาจจะช่วยเราได้เราได้จริงเราสัมผัสได้จริงก็คือเชื่อว่าถ้าเราทำเรื่อยๆนะครับสักวันหนึ่งอ่ะมันก็จะประสบผลสำเร็จครั้งแรกอาจจะไม่ได้ครั้งที่สองอาจจะไม่ได้ครั้งที่สามอาจจะได้ก็ได้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มาขอพรจากท่านนะครับขอให้ให้ได้ขอให้ประสบผลสำเร็จขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคน
อืมรองรับให้ อืม อืม ครับ อา
ชื่อเบิร์ตนะคะ อยู่ชัยนาทมาครั้งแรกค่ะ
อาคุณ
แต่เบิร์ตเห็นในหน้าเฟซอยู่แล้วค่ะ ก็เลยอธิษฐานหน้าเฟซนะคะ แล้วหนูก็ขอเขาว่าถ้าหนูถูกหนูจะมาถวายน้ำแดง
เดียว เออ
เพราะหนูไม่เคยมาหาท่านเลยอะไรเงี้ย หนูก็อยากจะมาถูกรางวัลที่สามเบิร์ตเฮลั่นบ้าน เพราะไม่เคยถูกมาก่อนก็ไม่รู้ว่าดวงดีไงไม่รู้ดวงเราดวงดีเบิร์ตชอบไอ้พวกอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
เออ
ชอบแบบ
สายมู
สายมูอยู่ที่ดวงเราด้วยไหมคะว่าดวงเราจะขึ้นตรงนี้พอดีอะไรเงี้ยค่ะ
เออ นั่นน่ะสิ
เพราะว่าเบิร์ตก็เพิ่งจะเริ่มขอครั้งแรกก็ถ้าเกิดถูกรางวัลที่หนึ่งก็เบิร์ตก็จะมาให้สองร้อยแพ็คแล้วก็รถรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยเด็กๆเงี้ยหนึ่งคัน
เอารางวัลที่ หนึ่ง แล้วนะ
ใช่ <laughs> เขาให้ถูกนะคะ <laughs> ถึงจะมาใครอยากได้อ่ารางวัลที่หนึ่งอะไรเงี้ยมาขออวยพรกับท่านได้นะคะ
เออ แย่งกันหน่อยนะ เพราะนี่นี่ก็ขอรางวัลที่หนึ่ง
แย่งกันหน่อย <laughs> หนูก่อนแล้ว <laughs> ต้องแก้แย่งกันหน่อยนะคะ
ชื่อทัศมาค่ะ มาจากปทุมค่ะ
เป็นการมาที่อาสม
ครั้งแรกเพิ่งทดลองงวดที่แล้ว เพราะว่าได้เห็นเขาบอกว่าใน TikTok อธิษฐานจิตเราก็เลยลองดูว่าหยิบตัวไหนก็ขอให้ถูก
เออ เออเอาอย่างงี้เลย
เออเราก็เลยลองถ้าให้จริง ๆอ่ะก็เผอิญได้ห้าใบ
ฮะ
ก็เลยต้องมาก็บอกว่าเดี๋ยวเอาหนังกระติกมาให้ก็เลยต้องเอามาให้ตามสัญญา
<giggles> เคยขอในลักษณะแบบนี้มาก่อนไหม?
อืมไม่เคยครั้งแรกเราก็อยากได้นั่นแหละ
ไม่เคยเลยของนะ
ก็เลยทดลองดูว่าจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็เห็นเอ๊ะเขาแชร์มาเยอะแสดงว่าต้องใช่
ๆ ๆ ๆ มองเรื่องราวอย่างงี้ยังไง?
มันเป็นความเชื่อของใครของมัน เราก็ไม่ได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พูดถึงว่าเราลองแล้วเราเห็นผลเราก็ต้องตามสัญญา
ก็ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว มีความสุขนะ <laughs> อะ
จ้า จ้าจ้า อยากให้ทุกคนมีความสุขแบบนี้เหมือนกัน
มาจากพิจิตรค่ะ
พิจิตร โอ้โฮ พิจิตรเลยเหรอ? เป็นการมาครั้งที่เท่าไร?
ครั้งที่สองค่ะ เป็นคนสายมูที่แบบดูใน TikTok อยู่แล้วแล้วอยู่ๆก็กุมารเจ้าสัวเฮงเด้งขึ้น
จ้ะ เด้ง ขึ้นมา
คือเห็น
เออ
น่ารัก ก็เลยแบบเอ้ยอยากไปจัง ก็มาขอพรน้อง
ครับ
ก็ไม่ได้คิดว่าจะขอเรื่องโชคลาภอะไรเงี้ย ก็คือมาเพราะเอ็นดูความน่ารักพอมาถึงก็หยิบลอตเตอรี่ไปหนึ่งใบ
อืม ๆ ครับๆครับ
พอกลับไป รุ่งขึ้นถูกสามตัวหน้าค่ะ ก็ไปเล่าให้น้องฟัง เอ้ยเราไม่เคยถูกหวยมาก่อนนะแต่ว่าเรามาโดยบังเอิญเนี่ย
เออ เออ
เรากลับไปเราถูก เออ เราอยากพาเธอมานะเอางี้เธอลองอธิษฐาน
อืม
แล้วก็ลองซื้อถูกสี่ใบ ก็เลยให้น้องไปสองใบ เราสองใบค่ะ
ต่อเนื่องจากครั้งแรกที่ถูกใบหนึ่งนะ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้มาถูกสี่ใบแล้วนะ
ใช่ ครั้งที่สามคือรอบนั้นเราหาซื้อหวยไม่ได้
เออ
พี่ที่รู้จักกันบอกว่า อ่ะ พี่ซื้อให้เรานะ
อืม
ก็ได้ถูกสองตัว เราอาจจะจะนึกถึงเขาตลอด เราล่าสุดอะงวดที่สี่คือเราไปในตัวเมืองแล้วพอดีเรามีลำบวงสรวงลำถวายงานบวช
เออ จ้ะ อืมๆอืม
เราก็เลยแบบอยากดูนางรำไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อา
เออถ้าอยากดูนางรำให้พี่ใบไหนก็ได้ ให้ถูก
ปรากฏว่า
ถูกค่ะ
ถูกเฉย
สามตัวหน้า
อะไรกันเนี่ย
เขาไม่เคยถูกหวยมาก่อนเลยนะ สี่งวดติดก็คือมันจะไม่ได้มากแต่ว่ามันช่วยเราได้
พอมาเปิดดวงลักษณะเหมือนมาเจอน้อง เหมือนเปิดดวงตัวเองเนาะ
ใช่ เรามองว่าอย่างหนึ่งคือพื้นฐานคนที่ขอเราอยากให้คิดดีทำดีปฏิบัติดี เราเชื่อว่าบุญที่เราสะสมมานั่นเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ความเมตตาของน้องอีกส่วนหนึ่งอย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นความเชื่อ
อืม
ถ้าเชื่อและศรัทธา แล้วก็สิ่งหนึ่งเลยก็คือเราคิดดีทำดีปฏิบัติดี มันจะส่งผลให้สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นกับเราแน่นอนค่ะ ยังไงที่พึ่งทางใจอีกสถานที่หนึ่งกุมารเจ้าสัวเฮงค่ะ อาสมฤาษีเนนที่นี่เป็นที่แรกและที่เดียวที่บังเอิญโชคดีสำหรับชีวิต อยากให้มาเห็นความน่ารัก
อา
อยากให้มาเห็นว่า เอ้ยนี่
ครับ
เขาช่วยคนทุกข์ยากจริงๆนะลองมาดูนะคะ
อืม ๆ ๆอืม
<laughs> แล้วจะรู้ว่าบังเอิญโชคดีมีจริงค่ะ